ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ มิตรรักนักสะสมนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องคนส่องเหรียญนะครับ ไม่ได้มารีวิวเหรียญนะครับ แต่ว่าจะมา พาเพื่อนๆนะครับ ใครอยากที่จะมีรายได้จากการ ทำ YouTube นะครับ ถือว่าเรามาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการหารายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้องๆหนูๆนะครับ สามารถที่จะ เข้ามาหารายได้จากการทำ YouTube นะครับ สำหรับช่องคนส่องเหรียญครับทีแรกนะครับทีแรก เข้ามาทำงานนะครับ หารายได้ จากการงานประจำนะครับ งานประจำที่เราเคยทำอยู่ ทุกวันนี้นะครับ เกี่ยวกับ อาจจะเป็นช่างก็ได้ครับ ทางช่องคนส่องเหรียญครับ จบช่างไฟนะครับจบช่างไฟฟ้ามาเรียนไฟฟ้ามา 7-8 ปีนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้นะครับ ก็เลยนะครับมาศึกษาเกี่ยวกับ เหรียญนะครับ เหรียญกระสาบไทยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ให้เรานะครับมีรายได้ เกี่ยวกับ โดยนำเหรียญครับเหรียญกระสาบไทยเนี่ยครับมา รีวิวนะครับ เคยทำเกี่ยวกับ ไฟฟ้าแล้วนะครับ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ในการทำคลิป YouTube นะครับ ไม่สามารถดึงผู้ชมนะครับเข้ามา ในคลิปที่เราทำนะครับ คลิปที่ผมได้ทำไปนะครับ เกี่ยวกับ ไฟฟ้าในการทำปลั๊กไฟต่างๆนะครับ ก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ ผมก็เลยลองทำเล่นๆดูนะครับ โดยการหาเหรียญนะครับ เหรียญกระสาบนะครับ เหรียญกระสาบของ แต่ละปีพศนะครับ โดยการศึกษานะครับ โดยการศึกษา และ ลองทำเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ พอทำ เล่นๆไปนะครับ เกี่ยวกับ มันไม่เล่นแล้วครับ มันไม่เล่นแล้วครับ พอทำไปนะครับ ศึกษาเกี่ยวกับเหรียญนะครับ ก็เก็บเหรียญ หลายชนิดนะครับ อย่าง เล่มนี้นะครับ ทางช่องก็ มีเหรียญ10นะครับเหรียญ10เหรียญ5นะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ ก็เก็บสะสมแล้วก็ ศึกษา เหรียญแต่ละเหรียญว่า มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ และก็ทำ มาเป็นการรีวิวเหรียญนะครับ มาให้เพื่อนๆมิตรรักนักสะสมได้รับชมรับฟังนะครับ พอทำไปทำมานะครับรู้สึกว่า มีหนังสือมานะครับมีหนังสือ นะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะครับใครสนใจอยากจะทำ YouTube นะครับ ทางช่องคนส่องเหรียญครับก็จะ ขอเป็นสื่อกลางนะครับอันนี้ก็นะครับ ส่งมาเมื่อวันที่8กรกฎาคมปี63นะครับ อันนี้ก็ปี64นะครับ ปี64ก็ทำมาได้ประมาณ ปีหนึ่งแล้วนะครับ ทำได้ประมาณ1ปีนะครับ ก็พอมีค่า ได้ค่าจ่ายจากค่าเน็ตนะครับ ถือว่าเป็นรายได้อย่างหนึ่งในการ ทำ YouTube นะครับ ขั้นตอนการทำ YouTube 1นะครับต้องมีใจก่อนนะครับ และก็ รู้ว่าการทำ YouTube จะผ่านกฎของ YouTube ได้นะครับ ต้องมีปัจจัยนะครับ ที่เขาเรียกว่ากฎนะครับกฎของ YouTube ไม่ว่าจะเป็นข้อห้ามต่างๆนะครับ เราห้ามเด็ดขาดนะครับเกี่ยวกับ การ Copy ต่างๆนะครับ และโลโก้ต่างๆห้ามมาอยู่ ในคลิปวิดีโอของเราอย่างเด็ดขาดนะครับ ง่ายๆครับง่ายๆการทำ YouTube คือ ต้องมี 1,000 ผู้ติดตามนะครับหรือ 1,000 Subscribe นะครับแล้วก็ มีชั่วโมงการดูนะครับครบ 4,000 ชั่วโมงเมื่อไหร่ นั่นแหละคือ ขั้นแรกของการ มีรายได้กับ YouTube นะครับ ก็คือ จะมีหนังสือแบบนี้นะครับ Google AdSense นะครับ ใครๆก็อยากได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องจบ นะครับเรียนจบ ระดับสูงนะครับ ขอแค่มีใจรักนะครับก็สามารถมีรายได้กับ Google AdSense นะครับก็จะเป็นมีหนังสือแบบนี้นะครับมีหนังสือแบบนี้แล้วก็มีโค้ดรหัสนะครับเข้ามานะครับให้เราเข้าไปกรอกข้อมูล และก็ มีการนำ สมุด เลขบัญชีนะครับเลขบัญชีของธนาคารครับเพื่อให้ทาง YouTube นะครับได้ โอนเงินเข้าในบัญชีเรานะครับ ไม่ยากนะครับ ขั้นแรกก็คือเราต้องใส่ใจก่อนนะครับ และก็ มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็ มีมือถือสักเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ทำ คลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับการทำ เหรียญนะครับ coin นะครับ คือ ทางช่องคนส่งเหรียญนะครับ ก็มีความรู้เกี่ยวกับ ก็ศึกษานะครับ ศึกษาในอินเทอร์เน็ตนะครับ เกี่ยวกับ coin นะครับ <laughs> นะครับ coin ก็คือเหรียญนะครับ เหรียญแต่ละ ปีพศนะครับ ที่ เพื่อนๆอาจจะมาลองดูก็ได้นะครับ ใครที่อยากจะมีรายได้นะครับ เป็นเรื่องที่ ไม่ยากนะครับ ช่องคนส่งเหรียญนะครับ ก็ ทำมาได้ประมาณ1ปีนะครับ ก็พอมี ค่าขนมนะครับ แต่ว่า ได้ทำเพิ่มอีกช่องนึงนะครับ ใช้เวลา ไม่ถึง1เดือนนะครับ มีผู้ติดตาม 1,000 Subscribe กับ 4,000 ชั่วโมงนะครับ ก็มีรายได้จาก YouTube นะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง1เดือนนะครับ ก็มีรายได้แล้วนะครับ ขั้นต่ำ 3,000 บาทนะครับ ต่อเดือน นะครับ ก็คือ ทาง YouTube นะครับ จะโอนเข้าบัญชีเรา ต้องมี จำนวนเหรียญนะครับ เหรียญที่ทาง YouTube เขากำหนดไว้ก็คือต้องครบ 100 เหรียญเท่านั้น ครบ 100 เหรียญขึ้นไปนะครับ ทาง Google AdSense หรือทาง YouTube เนี่ยครับ เขาก็จะโอนเงินให้เรานะครับ เงื่อนไขคือต้องครบ100เหรียญขึ้นนะครับ ถ้าได้ ไม่ถึง100เหรียญได้80เหรียญ90เหรียญ ก็จะทบให้นะครับ ทบให้เดือนต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าช่องคนส่งเหรียญ อาจจะมีมิติใหม่นะครับ ก็คือสอนให้คนมีรายได้จากการ รีวิวเหรียญนะครับ ใครอยากมีรายได้ เดือนละไม่ต่ำกว่า 3,000 นะครับ โดยใช้ระยะเวลาแค่1เดือนเท่านั้น ครับ สามารถที่จะ มาเรียนรู้นะครับ กับวิธีการนะครับ ของ คนส่องเหรียญนะครับ คนส่องเหรียญจะ ลองเป็นครูนะครับลองเป็นครูก็คือ จบเองนะครับจบครูเอง <laughs> ก็คือ เรียนรู้ด้วยตัวเองจาก การเข้าไป ถามในกรูนะครับ Google นั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าถามกูใครเนาะกูเนี่ย Google ครับ Google นะครับ ก็คือเป็นวิธีการนะครับ เรียนรู้ด้วยตัวเองนะ จาก อินเทอร์เน็ตนะครับเราอย่าให้อินเทอร์เน็ตที่เราเสียรายเดือนนะเสียรายเดือนทุกเดือน สูญเปล่านะครับเราก็มาทำ รายได้ให้กับตัวเองก็คือเป็นอาจจะเป็นรายได้เสริมนะครับแต่ทำไปทำมามันจะไม่เสริมแล้วมันจะเป็นรายได้หลักนะครับ ตราบใดนะครับที่ เงินจาก YouTube นะครับ เกินถ้าได้เกินเงินเดือนหรือว่าเกินค่าแรงที่เราทำ เราสามารถมาทำ YouTube นะครับเต็มตัวได้ นะครับ อาจจะมีช่องแค่ช่องคนส่องเหรียญครับที่จะมาแนะนำวิธีการนะครับ หารายได้นะครับ น่าจะมีอาจจะมีช่องเดียวนี้นะครับ ทั้งรีวิวด้วยนะครับรีวิวเหรียญนะครับและก็ สอนวิธีการนะครับสอนวิธีการที่จะมีรายได้จาก การทำคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถเข้ามา เรียนรู้กับทางช่องคนส่องเหรียญได้เลยนะครับ จะมี วิธีการนะครับหลายๆอย่างนะครับที่ จะให้เพื่อนๆนะครับได้ มีรายได้แล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ไม่ห่วงนะครับไม่ห่วงวิชานะครับวิชาการหารายได้นี่ครับมันอยู่ที่ตัวเรานะครับว่า จะมีความใส่ใจใน สิ่งที่เราทำหรือเปล่านะครับ ถามว่า ผมเรียนมานะครับเรียนจบไฟฟ้ามาแต่ว่า ไม่ถึงระดับปริญญานะครับ ก็ แค่อนุปริญญานะครับ ก็แค่ เป็นทางผ่านนะครับทางผ่าน ทุกวันนี้นะครับ ยังไม่ได้เอามาใช้เลยนะครับเกี่ยวกับไฟฟ้าที่เรียนมานะครับ แต่สามารถเดินสายไฟอะไรได้หมดนะครับรับเหมาสบายมากนะครับ แต่มันไม่ตอบโจทย์นะครับ ที่จะตอบโจทย์จริงๆก็คือเรามาหารายได้เสริมโดยการ ทำ YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เราจะทำแบบไหนนะครับมีความถนัดด้านไหน ลองเอาความต่างนะครับ ว่า หาวิธีการไหนนะครับที่จะทำให้เรามีรายได้นะครับ จากคลิปที่เราทำ นะครับ ก็เป็น แนวคิดนะครับเป็นแนวคิดในการเริ่มทำ YouTube ก็คือ ใส่ใจก่อนอันดับแรกนะครับแล้วก็ มี อินเทอร์เน็ตนะครับมีเน็ตมีโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็สามารถที่จะ มาเรียนรู้กับทางช่องคนส่องเหรียญได้เลยนะครับ เรามาเรียนรู้ด้วยกันและก็ มาซื้อขายเหรียญด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่ แปลกใหม่นะครับ กับการรีวิวเหรียญและก็ มาเรียนรู้วิธีการหารายได้นะครับกับทางช่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีการสอดแทรกไปเรื่อยๆนะครับสลับกับการรีวิวเหรียญนะครับ เพื่อนๆใครอยากจะมีรายได้จากการรีวิวเหรียญครับ สามารถ เข้ามานะติดตามรับชมทางช่องคนส่องเหรียญได้เลยนะครับยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการ แสดงแนวคิดนะครับขอให้ เรามีความตั้งใจนะครับ 1,000 Subscribe กับ 4,000 ชั่วโมง จำแค่2อย่างนี้ คุณจะประสบความสำเร็จ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ